นะครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับนะครับวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วครับกับบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสานเนาะครับเนาะ นะครับบรรยากาศมื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องนะครับบรรยากาศดีนะครับเนาะแดดกำลังออกนะครับพี่น้องครับผม นะครับข้างหลังบ่าวมืดก็ปลูกต้นกล้วยเนาะครับเนาะหลังสระ อ่าเป็นเป็นบ่อนะครับบ่อ บ่อเลี้ยงปลาเนาะครับพี่น้องนะครับผมข้างหลังก็ปลูกต้นกล้วยนะครับข้างๆก็มีอีก ข้างๆก็มีปลูกไว้ต้นข่าพี่น้องเนาะข่า นะครับปลูกไปกินนะครับเนาะปลูกไปกินนะครับบรรยากาศยามเช้าๆแดดกำลังออกอ่อนๆพี่น้องนะครับผม นะครับ นะครับเอามาเอา อาหารให้ปลาพี่น้องนะครับ นะครับบรรยากาศข้างสระกับเบิ้งพี่น้องเนาะสิพาพี่น้องไปเบิ้ง เบิ้งปลาจังน้อยเนาะครับเนาะ นอนหน้าพี่น้องนอนหน้า นะครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ แดดกำลังออกนะครับเนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นพี่น้องมื้อนี้ นะครับ ครับพระอาทิตย์แดดกำลังออกพี่น้องนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับกับบ่าวมืดบรรยากาศดีนะครับพี่น้อง นะครับข้างซ้ายบ่าวมืดก็ติดโซลาร์เซลล์พี่น้องติดหลอดไฟนะครับเนาะ ติดหลอดไฟกลางคืนก็สว่าง สว่างทั่วหมดเลยครับพี่น้องครับติดโซลาร์เซลล์อันนี้ก็หลอดนึงนะครับเนาะ ฟังพุ่นอีกหลอดนึงพี่น้อง ไฟส่องสว่างนะครับกลางคืนก็แมงก็ตกใส่น้ำนะครับเนาะปลาสิกินได้นะครับเนาะนี่ก็ติดไว้นะครับเนาะติดข้างสระ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับเศร้าๆกับแดดอ่อนๆนะครับผม ข้างสระก็ปลูกข้าวพี่น้องพุ่นนะ ปลูกข้าวไว้นะครับปลูกไว้กินพี่น้อง ปลูกไว้กินนะครับเนาะซื้อตลาดหัวละสิบบาทไปได้พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็ปลูก นี่ครับพี่น้อง โซลาร์เซลล์ติดกลางคืนก็สว่างครับสว่างทั่วหมดเลยครับนี่คักคักปันไดพี่น้อง ติดโซลาร์เซลล์ บ่ไกลจากบ้านนะครับหน้าบางมืดนะครับห่าง ห่างจากบ้านน้อยเดียวนะครับผมออกจากบ้านน้อยเดียว นะครับ ไอ้สาก็มีผักบุ้งนะครับเนาะผักบุ้งออกลายนะครับเป็นผักบุ้งธรรมชาติเลยครับเด้อบางมืดบ่ได้ปลูกนะครับผม นะครับเป็นผักบุ้งธรรมชาติเลยครับผม เป็นผักบุ้งธรรมชาติเลยนะครับพี่น้องครับผม เกลือเสร็จแล้วนะครับปลาก็อิ่มแล้วพี่น้องมานี่ รอบหน้าเนาะครับเนาะรอบสระบามือกับปลูกต้นกล้วยนะครับพี่น้องครับผม กล้วยก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ปานใดนะครับเนาะพี่น้องนะครับ นี่แต่กำลัง งามเป็นใบงามด้วยครับเนาะใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง นะครับกำลังออก นี่ก็ต้นมะตองพี่น้องต้นมะตอง นะครับผม ตรงหน้าก็เข้ากำลังเขียวเลยครับผม บรรยากาศกับบ่ามืดนะครับเนาะ ใบกล้วยพี่น้องใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง สำหรับมื้อนี้นะครับผมนะครับบ่าวมืดก็ขออำลาพาจากนะครับคลิปหน้าพอกันไหมนะครับเนาะพี่น้องนะครับผมนะครับขอขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนครับที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมืดตามสไตล์คนอีสานนะครับผมนะครับชมแล้วถูกอกถูกใจอย่าลืมให้กำลังใจบ่าวมืดนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม กดไลค์กด subscribe ให้นำนะครับเนาะพี่น้องเพื่อเป็นความกำลังใจให้บ่าวมืดนะครับผม นะครับเพื่อจะให้คลิปคลิปตอนต่อไปนะครับเนาะ นะครับฝากไว้เด้อพี่น้องนะครับฝากไว้นำเนครับผม นะครับคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีกับสวัสดีครับพี่น้องครับผม